วันนี้เราจะมาอ่านหนังสือเรื่องวีระมานะเอาหนึ่งสองสาม
วีระมานะ วีระ มานะ ม่วงมะละกอ มะยม มะนาวมะพร้าวมะขาม มะกรูดมะเฟืองมะไฟ ใส่ รถกระบะแต่ ไม่ สะดวก เพราะรถกระบะ ผุ มานะจึงนำกะปิกะทิมะลิกะทะ ยอกะกล้าและกระติกใส่ กระบะข้ามสะพานทะลุไป ทะเล วีระพูดว่า พออา ทะ ทะเล ทะเล ที่ ไม่มีขยะ ทะเลสะอาดมากนะ ฉันจะมาทุกปี มานะว่า ฮะ ฮะ พออา ฮะ จริงนะวีระคนดี
เอาละครับหลังจากที่อ่านบนกระดานเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณครูก็จะให้นักเรียนมาอ่านทีละคนบนกระดานนะครับ นี่คือกิจกรรมการเรียนการสอนในช่วงเช้าหลังจากกิจกรรมหน้าเสาธงเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณครูก็จะพานักเรียนท่องสระ นะครับ ก่อนที่จะอ่านบนหน้ากระดานทีละคนนะครับ การอ่านทีละคนบนหน้ากระดานนะครับ มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะทำให้เราทราบถึงพฤติกรรมการอ่านของนักเรียนว่ามีพฤติกรรมการอ่านที่ดีขึ้นหรือไม่นะครับ ถ้ามีพฤติกรรมการอ่านที่ยังค่อนข้างที่จะช้า คุณครูก็จะเติมเต็มในกิจกรรมในแต่ละวันให้กับนักเรียนทุกคนนะครับ
ตะกร้าและกระติกใส่กระบะ ข้ามสะพาน ทะลุไปทะเล มะเฟืองมะไฟ ใส่รถกระบะแต่ ไม่สะดวก เพราะรถกระบะ ผุ มานะจึงนำกะ ปิกะทิมะลิ
นอกจากนี้แล้วนะครับ นักเรียนก็ยังสามารถได้กล้าแสดงออกนะครับ กล้าคิดกล้าทำนะครับ
รถกระบะ แต่ไม่สะดวก เพราะรถกระบะ ปะผุมานะจึงนำกะปิกะทิมะลิ กะทะทะทะลอม รถกระบะ แต่ไม่สะดวก เพราะรถกระบะปะผุมานะจึงนำกะปิกะทิมะลิ
กิจกรรมการอ่านบนหน้ากระดานในแต่ละวันนะครับ นักเรียนก็จะมีความกระตือรือร้นนะครับ กล้าคิดกล้าทำ อยากลองมาอ่านนะครับ ซึ่งเป็นผลดีสำหรับตัวนักเรียนเองนะครับ และเป็นความภาคภูมิใจของคุณครู เมื่อนักเรียนอ่านออกคุณครูก็มีความภาคภูมิใจนะครับ